สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้ตีก็อยู่ที่โคราชอีกตามเดิมนะคะตอนนี้รถค่อนข้างจะติดค่ะนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะนั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน รถติดก็ค่อนข้างที่ซอกแซกซอกแซกได้นะคะทุกคนก็ไปตามก้นเออไปตามท้ายรถเพื่อนมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะเพื่อนพาไปก็ไปนำเพื่อนเนาะนั่นแหละค่ะตอนนี้ตีเองก็อยู่ในตัวเมืองโคราชหรือว่านครราชสีมานะคะวันนี้จะพาชมบรรยากาศว่า อยู่ที่โคราชมีความเจริญขนาดไหนนะคะบอกได้เลยว่าความเจริญนี่โอ้โหไม่ธรรมดานะคะความเจริญความศรีวิไลความสะดวกสบายนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ที่รถติดติดไฟแดงนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไม่ขั้นไม่ถึงขั้นว่าติดขนาดนั้นนะคะก็คือรถติดไฟแดงนะคะทุกคนเนาะก็คือว่าติดยาวมากนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันที่มีงานเนาะเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นวันที่มีงานซึ่งตีเองขับรถมาตั้งแต่เริ่มเข้าด่านขุนทดมาเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด่านขุนทดนี่ก็จะขึ้นกับโคราชนะคะด่านขุนทดนี่ก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งนะคะที่มีชายแดนเชื่อมต่อเป็นจุดเชื่อมต่อชัยภูมิกับโคราชนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะเพื่อนก็จะเริ่มแบบเรียกว่าวิ่งคบเพลิงสี่มุมเมืองนะคะวันนี้เป็นวันอ่าที่อ่าเพื่อนเรียกว่าอะไรอ่ะตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ถูกเนาะถ้าหากผมผิดพลาดประการใดตีก็ต้องขออภัยนะคะเป็นวันที่เพื่อนเรียกว่าเฉลิมฉลองย่าโมหรือท้าวสุรนารีนะคะตีก็ไม่รู้ว่าตีพูดถูกหรือเปล่าท้าวสุรนารีนะคะอ่าประกาศชัยชนะนะคะอยู่ที่เรียกว่าเป็นวันที่คนโคราชประกาศชัยชนะเนาะพี่ๆทุกท่าน ครบรอบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปีนะคะ ข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนสักเท่าไหร่และวันนี้มีนางรำจากทุกอำเภอ รวมทั้งหมดเจ็ดร้อยอ่า เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดสิบสองคนนะคะแล้วก็ครบรอบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปีนะคะทุกคนแล้วก็จะมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่และอลังการวันนี้เห็นว่าจะมีโดรนมาบินอยู่ประมาณห้าร้อยลำนะคะ สิ่งที่ตีอยากจะเห็นคือโดรนบินนะคะว่ามันพินบินกันได้ยังไงทำแบบไหนถึงได้แปลออกมาเป็นตัวอักษรเป็นรูป อ่าคนหรือว่าเป็นรูปที่อ่า อ่ายาโมเพิ่นเพิ่นเรียกว่าอะไรที่เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับยาโมเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะเนาะเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อย คุยกันหรือค่อยว่ากันนะคะทุกคนบอกได้เลยว่าวันนี้อยู่โคราชและที่รีวิวตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม มี เอฟ ซี ฝั่งบ้านตีเนาะเพื่อนคอมเมนต์มาถามตีมาว่าอ่า ขอนแก่นอันนี้คือตีไม่ได้เปรียบเทียบนะคะคือตีพูดให้ฟังนะคะพี่พี่ เอฟ ซี คือเพื่อนถามมาว่าขอนแก่นกับโคราชนะคะหรือว่าเพื่อนเรียกว่าอะไร อ่าเพื่อนเรียกว่าโคราชนี่แหละเนาะอ่าขอนแก่นกับโคราชนะคะ เจริญกว่าเวียงจันทน์ตรงไหนเพิ่นถามตีนะอันนี้ตีไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเวียงจันทน์นะตอนนั้นอ่าในคลิปก็แล้วกันนะคะแต่ว่าเพิ่นถามตีมาตีก็บอกได้เลยว่าตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นเพิ่นก็มีจุดเด่นนะคะแต่ละจังหวัดขอนแก่นโคราชหรือว่านครราชสีมาเนี่ยเพิ่นก็จะมีจุดเด่นของเพิ่นความเจริญของเพิ่นในแต่ละจังหวัดและเวียงจันทน์ก็มีจุดเด่นไปคนละแบบนะคะและเราก็ไม่ควรเอามาอ่าแบบหักล้างกันแบบว่ามาเปรียบเทียบกันเอาโอเคไหมพี่คนคือตีอ่ะไม่อยากพูดเรื่องการเปรียบเทียบเพราะว่าอะไรถ้าเราพูดไปบางสิ่งบางอย่างหรือว่าบางคำพูดเราอาจจะทำให้อีกบุคคลหนึ่งไม่พอใจหรือไม่ถูกใจอีกบุคคลหนึ่งเนาะแต่ว่าจะพามาดูนะคะพามาดูว่าโคราชเนาะอันนี้เอาแค่โคราชก่อนหรือว่านครราชสีมาก่อนว่ามีความเจริญอย่างไรเท่าไหร่แล้วคุณไปตัดสินเอาเองนะคะเพราะว่าความคิดของคนเราเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านความคิดของคนเราแต่ละคนนะคะจะมีความคิดไม่เหมือนกันเนาะจะมีความคิดไม่เหมือนกันเข้าใจที่แตกต่างกันนะคะอย่างเช่นว่าถ้าพูดถึงว่าไทยเนาะเพิ่นก็มีระบบการปกครองอีกแบบนึงใช่ไหมและที่นี้ลาวเราก็มีการปกครองในแบบนึงนะคะถามว่าแต่ละประเทศก็มีจุดเด่นของใครของเรามีประเพณีฮีตคองประเพณีอันดีงามมีความเจริญก้าวหน้าในแต่ละด้านก็ไปคนละแบบนะคะทุกคนไปคนละแบบนี้ค่ะคือความคิดไปคนละทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่พี เอฟ ซี ท่านกฎหมายอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎมงกฎหมายการปกครองการควบคุมดูแลอะไรมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะอันนี้คือเรื่องความแตกต่างเนาะพี่พี เอฟ ซี ท่านอันนี้ตีเองก็เลยบอกว่าอย่าเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะคะอย่าเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะคะเพราะว่าคนละแบบนะคะแต่ว่าวันนี้ตีจะพาขึ้นไปชมบรรยากาศเมืองโคราชนะคะหรือว่านครราชสีมาในเรียกว่าในมุมสามร้อยหกสิบองศาก่อนอื่นหมดจะเข้าไปเราไปชมความหรูหราและความอลังการงานสร้างของห้างอยู่ที่เมืองไทยกันก่อนนะคะเข้าไปนั่งอ่าเรียกว่าเข้าไปนั่งตากแอร์เย็นๆกินอาหารอร่อยๆนะคะทุกคนลิฟต์เออไม่ใช่ลิฟต์บันไดเลื่อนนี้อาเห็นมาแล้วก็คิดถึงน้องใจนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านบันไดเลื่อนนี้ยาวมากแล้วก็สูงมากน้องใจเขากลัวความสูงขึ้นทีไรนี่บอกว่าตีพามาครั้งเดียวนะคะทุกคนไม่กล้ามาอีกนะคะบันไดเลื่อนสูงจริงๆนะคะนะคะสูงมากน้องใจนี้ไม่อยากจะขึ้นเลยนะคะแต่พาน้องขึ้นเพราะว่าอ่าอยู่ลาวก็ไม่เคยขึ้นนะคะวันนี้ก็เลย มารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนบอกได้เลยตีมาโคราชนะคะถ้ามาเลือกห้างเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านตีก็เลือกเข้าห้างเทอร์มินอลเพราะอะไรอ่าเพราะว่าตีอยากขึ้นเห็นภาพมุมสูงของเมืองโคราชและอ่าหรือว่านครราชสีมาและอาหารอยู่ที่นี่ก็อร่อยนะคะอร่อยราคาไม่แพงนะคะถ้าตีจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณชั้นสามนะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านอาหารนี้อร่อยมากเป็นอาหารอีสานแบบอาหารอีสานก็มีอาหารแบบไหนเลือกกินได้เลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะแล้วและทีนี้ห้างอื่นเข้าไหมตียังไม่เคยเข้าค่ะทุกคนก็ตีว่าน่าจะมีความสวยความงามแต่ว่าที่ตีเคยเข้าอีกอีกห้างหนึ่งนะคะน่าจะเป็นห้างอ่าห้างอะไรอะตีจำไม่ได้อะที่ออกไปทางกรุงเทพอะค่ะทุกคนที่มีน้ำตกเยอะๆอู้ห้างนั่นก็หรูมากนะมาโคราชตีได้เข้าสองห้างห้างนั้นตีเข้าแค่เดียวแต่ห้างอ่าเทอร์มินอลนี้ตีเข้ามานี่น่าจะ สามสี่ ครั้งแล้วนะคะทุกคนมาทีไรห้องน้ำสะอาดมากนะคะห้องน้ำนี่อู้บอกได้เลยว่าหรูหราและก็สะอาดเรียบเลยนะคะแต่ละชั้นนี่มีความแตกต่างกันนะคะระบบเซ็นเซอร์ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนและมาห้างนี้ทีไรตีบอกได้เลยว่าตีหลงนะคะทุกคนห้างเนาะอุ้ยกว้างมากดูค่ะทุกคนการประดับประดานะคะการประดับประดาลูกโป่งนะคะทุกคนมีอ่าเขาเรียกว่ามีคนมาถ่ายรูปรับปริญญาด้วยนะคะนะคะลูกโป่งสวยอลังการมากนะคะบอกได้เลยว่างดงามแล้วก็หรูหราคนค่อนข้างแบบเยอะนะคะทุกคนคนค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าตีมานี่ก็มาตรงโซนที่ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่แต่ว่าอีกโซนหนึ่งคนเยอะมากนะคะนะคะทุกคนอันนี้ป้ายห้องน้ำนะแต่ก่อนเนาะมาครั้งแรกนะคะอ่ะว่าโง่ก็ใครจะด่าว่าโง่ก็ยอมรับนะ <laughs> มาครั้งแรกเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านมาเที่ยวมาเดินเข้าห้างทีแรกโอ้ยอยากเข้าห้องน้ำทุกคนว่าตรงๆเนาะอยากเข้าห้องน้ำได้ไปเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันเพราะอะไรหาห้องน้ำไม่เจอเพราะความเขาเรียกว่าความไม่รู้ <laughs> นะคะแล้วก็ไม่ได้ถามคนด้วยนะคะทุกคนก็มาครั้งแรกก็เป็นแบบอายๆเนาะสาวบ้านนอกมาเดินห้างครั้งแรกนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะคราวนี้นะไม่ต้องถามแล้วรู้ทางเลยค่ะว่าอยู่ตรงไหนนะคะแต่ว่าตีไปเข้าห้องน้ำชั้นสองนะคะชั้นสองตีไปเข้าห้องน้ำแล้วทีนี้ออกมาค่ะทุกคนออกมาหลงค่ะจะเป็นแบบเพิ่นเป็นร้านเสื้อผ้าอะไรยาวทะลุออกอีกข้างหนึ่งนะคะกลับหาทางไม่เจอค่ะทุกคนนะคะอันนี้คือสะพานแดงนะคะสะพานแดงแบบเป็นสะพานจำลองที่สวยงามมากๆค่ะดูเอานี่แหละค่ะห้างอยู่ที่เมืองไทยอลังการมากนะคะสวยงามมากและที่สำคัญนะคะทุกคนอาหารชั้นข้างล่างอ่ะชั้นสามถ้าตีจำไม่ผิดน่าจะเป็นชั้นสามนะแยกไม่ออกว่าขึ้นมากี่ชั้นแล้วนะคะนั่นแหละค่ะอาหารแบบเป็นประเภทอาหารอีสานนี่อร่อยมากเลยนะคะใครเคยมากินบ้างนะคะชั้นข้างล่างเนี่ยมีโต๊ะอ่านั่งกินอาหารอาหารเต็มคนเต็มเลยนะคะคนเยอะมากนะคะทุกคนนั่งกินข้าวตากแอร์เย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะความหรูหราอลังการความสวยงามนะคะแต่ละชั้นจะมีอ่าเขาเรียกว่าอันนี้ส่วนนี้จะเป็นชั้นของเด็กเล่นนะคะชั้นนี้จะเป็นชั้นบนสุดแล้วนะคะทุกคนชั้นบนสุดซึ่งเป็นชั้นที่จะขึ้นสู่เขาเรียกว่าขึ้นลิฟต์นะคะขึ้นลิฟต์สู่เขาเรียกว่าจุดหอคอยข้างบนนะคะนี่ค่ะอันนี้นะคะนะคะจะมีเพื่อนจะมีอะไรเพื่อนให้ไปแลกเหรียญแลกอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็เข้าไปเล่นนะคะถ้าไม่อยู่ไกลบ้านเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านถ้าไม่อยู่ไกลบ้านจะพาลูกมาเล่นนะคะทุกคนพาลูกมาเล่นเด็กๆนี่น่าจะชอบมากนะเจ้าอ้วนเจ้าจ่อยนะคะทุกคนเจ้าตัวเล็กน่ะสามคนเขาน่ะโอ้ยบอกได้เลยนะคะพอมาห้างตอนนั้นพามาห้างอยู่อ่าชัยภูมิเนาะเขาเรียกว่าห้างอะไรให้มันป้ายเขียวๆเรียกว่าห้างอะไรตีก็จำไม่ได้แล้วเนาะห้างอยู่ชัยภูมิโอ้ยมาเล่นของเล่นนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะชอบมากนะคะนะคะบรรยากาศนะคะภายในห้างอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไทยอยู่ที่โคราชนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมอ่าบรรยากาศสามร้อยหกสิบองศาอยู่ที่อ่าหอชมเมืองก็แล้วกันนะคะทุกคนขึ้นฟรีนะคะไม่เสียตังค์เลยค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็จะมีเพื่อนเรียกว่าเจ้าหน้าที่รปภนะคะเพื่อนบริการพาขึ้นลิฟต์ไปจนถึงชั้นหอคอยนะคะหลังจากเราขึ้นมานี่ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ที่สวยงามนะคะเป็นภาพมุมสูงที่งดงามมากๆย้ำนะคะว่าขึ้นมาฟรีนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนลาวนะคะทุกคนจุจุอย่าปากนะคะไม่ว่าจะเป็นคนลาวนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะตีก็เป็นคนลาวเนาะขึ้นมาฟรีนะคะทุกคนไม่ว่าใครจะขึ้นมาก็ฟรีทั้งหมดนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเอามาอุ้ยยอมรับนะคะคนโคราชที่น่ารักนะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะสวยๆงามๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยนี่คือบรรยากาศจากบนหอคอยนะคะทุกคนความสูงนี่ประมาณถ้าตีจำไม่ผิดซาตีนับอ่ะลิฟต์ที่ขึ้นมาประมาณสิบสองชั้นนะสิบสองชั้นแล้วก็มีชั้นทีแล้วก็ชั้นอาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะอันนี้คือบรรยากาศภายในอ่าหอคอยนะคะบรรยากาศภายในหอคอยค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะแอร์เย็นเจี๊ยบค่ะจะมีกล้องส่องทางไกลด้วยนะคะทุกคนมุมนี้นะคะรถก็เริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนะคะรถก็เริ่มเยอะแล้วตีก็จะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านมาชมบรรยากาศมุมสามร้อยหกสิบองศาอยู่ข้างบนหอชมเมืองประจำเมืองโคราชหรือว่านครราชสีมานะคะทุกคนแอร์เย็นเย็นนะคะนั่งตากแอร์เย็นเย็นจนฮอดโมงเพิ่นลำถวายนะ นั่งนานๆได้ไหมเนี่ยเพื่อนจะว่าไหมคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอู้บรรยากาศนะคะเราสามารถมองไปที่ตัวเมืองโคราชยาวจนสุดสายตาเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะบรรยากาศนะคะนั่งตากแอร์เย็นๆนี่แหละค่ะใครอยากรู้ว่าโคราชหรือว่านครราชสีมาเจริญแค่ไหนนะคะก็สามารถมองดูความ อ่าเจริญความศรีวิไลและความสะดวกสบายโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่ากำลังสร้างและสร้างเสร็จแล้วบอกได้เลยว่า สุดยอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางบกนะคะ อย่างเช่นการก่อสร้างนะคะรถไฟความเร็วสูงบางส่วนก็เสร็จแล้วนะเท่าที่ตีเห็นอยู่อำเภอ สูงเนินนะคะก็เสร็จแล้วเป็นบางส่วนแบบสวยงามยาวสุดสายตาบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะถ้าแล้วเสร็จนี่เปิดไซต์ตีว่าสุดยอดมากๆนะคะแล้วมีเขาเรียกว่ารถไฟขบวนโคราชโครงสร้างพื้นฐานไม่ธรรมดาอนาคตนะคะอนาคต อาจเป็นเมืองหลวงแห่งที่สองของไทยเลยก็ว่าได้แต่ตีก็เห็นข่าวออกมาเพื่อนว่า เพื่อนอ่าอนาคตนะคะอนาคตเพื่อนจะย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทพมาที่โคราชนะคะอนาคตก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนาะเราก็รอดูรอชมกันไปเรื่อยๆและใครอยากจะเห็นนะคะโคราชเจริญขนาดไหนนะฝากติดตามคลิปไว้ได้เลยนะคะ โคราชจะไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางที่สับสนวุ่นวายตีก็ไปมาแล้วนะคะอันนี้ก็อยู่ที่เมืองโคราชนะถนนบอกได้เลยว่าสับสนวุ่นวายมากนะคะอยู่ที่อำเภอ ถ้าตีจำไม่ผิดน่าจะเป็นอำเภอปะทงไซนะคะแล้วก็เส้นรอบนอกเมืองโคราชไม่ว่าจะทาง เส้นทางสองศูนย์ห้าไม่ว่าจะเป็นเส้นทางถนนมิตรภาพนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะบอกได้เลยว่าขนาดในเมืองนี้ก็กำลังขุดเจาะอุโมงค์นะคะดูค่ะ กำลังขุดเจาะอุโมงค์สร้างข้ามแยกนะคะลอดแยกก็แล้วกันอย่าว่าข้ามแยกนะคะข้ามมันต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมคะอันนี้ลงใต้ดินนะคะลงใต้ดินก็คือลอดข้ามแยกกันแล้วกันลอดข้ามแยกลอดแยกนะคะนั่นแหละค่ะนี่คือ เพิ่นสร้างยังไม่ทันเสร็จนะคะยังขนาดนี้ถ้าสร้างเสร็จแล้วจะอลังการสวยงามขนาดไหน รอสร้างเสร็จแล้วจะพาพี่ เอฟ ซี ทุกท่านมารีวิวมาชมกันนะคะตอนนี้ใครอยากรู้ว่าโคราชเจริญขนาดไหนจะพาดูจะพาชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตีด้วยนะคะคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดตีต้องกราบขอโทษขออภัยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจากกันไปด้วยบรรยากาศ ภาพมุมสูงของเมืองโคราชหรือว่านครราชสีมาบ๊ายบายค่ะ